จานหรือว่าปอดสัตว์
สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถยามาฮ่า FINO รุ่นท่ออาร์มนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถของนักศึกษาศิษย์ปัจจุบันครูเนี่ยนะครับเรียนอยู่รอบค่ำ พอบอกว่าเป็นนักศึกษาเดี๋ยวเอาอีกแล้วนะครับเป็นนักศึกษาแล้วทำไมทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอครูบอกว่ารถคันนี้นักศึกษาของครูแก้ไขปัญหาได้อ่ะก็ใช่เด็กเขาเป็นนักเรียนอยู่เขาก็ทำได้อีกกูบอกงงกับคอมเมนต์ในคนพวกนี้ชิบเป๋งเลย นะครับ เขาเพิ่งมาเรียนนะครับนักศึกษารอบเช้ารอบบ่ายรุ่นเนี้ยเขาเพิ่งมาเรียน เพราะนั้นพอเขามาเรียนเนี่ยนะครับที่บ้านเขามีรถที่มีปัญหาอยู่เขาก็เคยปรึกษากับครูว่า เดี๋ยวจะขอนำรถคันนี้มาใช้ประกอบการเรียนการสอนด้วย นะครับก็วันนี้นักศึกษาก็นำรถมา จากการสอบถามข้อมูลในเบื้องต้น ก็ เจ้าของรถเนี่ยลูกศิษย์ครูเนี่ยซื้อให้ลูกสาวเอาขับไปฝึกงานใช่ไหมครับแถวแถวสนามบินสุวรรณภูมิ ไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับลูกศิษย์ก็บอกว่าเป็นรถมือที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ตอนซื้อมาเนี่ยมันก็ขับขี่ได้อยู่ หลังจากนั้นขับขี่ไปได้สักระยะหนึ่งมีความรู้สึกว่ารถมันเริ่มไม่มีเรี่ยวแรง ก็เลยเอารถเนี่ยไปให้ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านหนึ่งทำให้ ซึ่งทางร้านก็แจ้งมาว่าได้มีการทำเครื่องยนต์ส่วนบน ทำเฉพาะเครื่องยนต์ส่วนบน ลูกศิษย์ก็บอกครูมาว่าทำหมดไปประมาณ 5,000 กว่าบาท นะ อันนี้คือจากคำบอกเล่าลูกศิษย์ท่านผู้ชมท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของท่านนะครับจะมาบอกว่าลูกศิษย์ทำเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ หมดไป 5,000 กว่าบาทก็รถมาใช้ปรากฏว่าหลังจากทำไปเสร็จปั๊บเจอปัญหาเพิ่มขึ้น คือเวลาวิ่งแล้วมันมีควันดำออกท่อ นะก็ขี่แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ ก็เลยเอารถคันนี้ไปให้ร้านที่เป็นคนรู้จักกันให้เขาดูคาร์บูเรเตอร์ให้ ก็มีการถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างทำความสะอาดจะเปลี่ยนนมหนูเปลี่ยนไดอะแฟรมอะไรอันนั้นก็แล้วแต่ ก็ปรากฏว่า ปัญหามันไม่หายอาการมันไม่ดีขึ้น ลูกศิษย์ก็เลยจอดทิ้งเลย นะแล้วก็ไปออกรถคันใหม่มา
ไม่ดู
ทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาเรียนผ่าเครื่องไปแล้วเรียนอะไรครับระบบหล่อลื่นระบบระบายความร้อนไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเหลือระบบน้ำมันเชื้อเพลิง วันนี้ลูกศิษย์เขาก็เอารถมาคือครูก็มาดูข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ มันสตาร์ทเครื่องยนต์ได้อยู่นะแต่มันไม่ติดเดี๋ยวครูสตาร์ทให้ชมนะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้
เปิดสวิตช์แจ on นะไอ้รุ่นเนี้ย มันจะมี TPS นะเซ็นเซอร์ลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อนั้นจะมีหลอดไฟโชว์ที่หน้าปัด นะบางทีเนี่ยนะครับ ช่างบางคนไม่รู้ไปล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วไปคลายตัวเซ็นเซอร์ TPS แล้วประกอบกับแล้วมันไม่ตรงตามตำแหน่ง นะครับอันนี้คือครูสันนิษฐานก่อนนะถอดมาแล้วใส่ไม่ตรงตามตำแหน่งก็จะมีไฟโชว์มีไฟกระพริบหรืออาจจะมีปัญหาต่อการวิ่งใช้งานนะเดี๋ยวว่า มันควันดำเพราะอะไรเดี๋ยวเราต้องรื้อมาดูต่อทีนี้ถ้าเกิดจะรื้อเครื่องมาดูเนี่ยรื้อส่วนบนมาดูก็จะได้ดูว่าเขาทำมาจริงหรือเปล่าเขาประกอบลูกสูบมาผิดไหมนะครับ
เรียนเฉย
ออนครูบีบเบรกหน้าสตาร์ท อันเนี้ยอย่างเนี้ยครูถือว่าเครื่องยนต์หมุนปกตินะแต่มันไม่ติดครูบีบเบรกหลังเพื่อทดสอบระบบเบรก อันเนี้ยสต็อปเบรกหลังเสียนะครับ นี่นะครูบีบเบรกหลังจนมิดแล้วนะครับกดสตาร์ทไม่ติดนะแต่พอครูบีบเบรกหน้า ถือว่าเครื่องยนต์หมุนเป็นปกตินะฮะแต่มันไม่ติดแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยลูกศิษย์เขาเปิดเบาะอยู่ครูก็ถือโอกาสเปิดฝาถังดูก็เห็นว่ามีน้ำมันเบนซินอยู่ในถัง แต่ถ้าเกิดว่าจอดทิ้งไว้นานๆเนี่ยน้ำมันเบนซินในถังมันจะเสื่อมสภาพ หลายๆคนก็จะเรียกว่าน้ำมันเน่าน้ำมันบูดมันก็จะเป็นยางเหนียวๆ นะครับ เดี๋ยวครูจะถอดหัวเทียนมาดูมาเช็คประกายไฟเดี๋ยวเรามาดูสภาพปลั๊กหัวเทียนก่อน ครูพามาดูนะครับ อันนี้มันรอบค่ำแล้วนะมันจะมืดๆหน่อยนะนี่คือสภาพปลั๊กหัวเทียนนะครับ นี่นะ ปกติของยามาฮ่าปลั๊กหัวเทียนเขาจะมี ยางหุ้มให้อย่างสวยงามนะครับปลั๊กอันนึงของแท้หลายบาทนะ แล้วก็บางทีอย่างที่ครูกล่าวไปของแท้มันอันตรธานไปไหนก็ไม่รู้แล้วของห่วยๆมาใส่ให้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับนี่ครูดึงออกมาปั๊บนี่เป็นไงฮะ อันนี้คือครูสาบานเลยนะครับ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมีจริงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยครูมาแอบเอาปลั๊กหัวเทียนห่วยๆมาใส่แล้วมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมดูเป็นคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดสับตะไคร้ใบมะกรูดไม่ใช่นะครับเนี่ยถอดมาเนี่ยดึงกันจัดๆเลยเนี่ยปลั๊กหัวเทียนเป็นอย่างเงี้ย นะแต่เราไม่รู้นะครับเพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าซื้อรถมือสองมาแต่ก่อนหน้านั้นมันใช้ได้ปกติ นะแล้วอยู่ดีๆมีความรู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงก็เลยตามที่ครูกล่าวมานะเอาไปทำเครื่องยนต์ส่วนบนนะครับนี่ ปลั๊กมันเป็นสภาพอย่างนี้ เนี่ยปกติเราเสียบปลั๊กหัวเทียนไปถ้าปลั๊กดีมันจะไหมมันรูดกลืดใช่ไหมคนใส่จะรู้สึกแต่เนี่ยมันไม่มีอะไรเล้าใจเลยครับเนี่ยโล่งโจ้งเลย แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูจะถอดปลั๊กหัวเทียนออกแล้วลองไฟก่อนครับ ปลั๊กเสียไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องอย่างนี้นะ เดี๋ยวครูจะดึงปลั๊กมันออกไปเลยนะครับไม่ใช่ดึงอย่างนี้จริงคือต้องหมุนนะครับต้องหมุน ปั๊บ นะ ปลั๊กมันพังแล้วนะมันโดนเหมือนโดนตัดยางเลยนะครับเหมือนเอาคัตเตอร์ตัด นะทีนี้เดี๋ยวครูจะวานลูกศิษย์ เดี๋ยวจะให้เขาจับประมาณนี้ เดี๋ยวกลัวลูกศิษย์เป็นอันตรายนะครับเดี๋ยวครูขอจ่อไว้อย่างนี้แทนนี่นะ ครูจะแตะสายคอยหรือสายหัวเทียนเนี่ยไว้ข้างๆน็อตที่เช็คแรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ยนะฮะตรงนี้นะ วานใครคนหนึ่งครับสตาร์ทเครื่องให้ครูหน่อยเดี๋ยวเราดูพร้อมกันมีไฟไหมอ้าวสตาร์ท โอเคนะมีไฟโดดออกใช่ป่ะครับมีไฟโดดออกนะ เดี๋ยวครูจะใส่ปลั๊กหัวเทียนกลับแล้วถอดหัวเทียนมาดูว่า หัวเทียนมันเป็นอย่างไรนะครับเหมือนกับเราเช็คไปทีละ step ทีละขั้นตอนเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆรถสตาร์ทไม่ติดแล้วรถมาลงแล้วถามครูเลยรถเป็นอะไรครับครูบอกแล้วกูจะตอบถูกไหมยังไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับขออนุญาตหยุดสักครู่หนึ่งเพื่อถอดหัวเทียนมาเช็ค กลับมารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวครูให้เราดูสภาพหัวเทียนก่อนนะครับอันนี้คือสภาพหัวเทียนที่ทางเจ้าของรถถอดออกมาเอามือบังตรงนี้ให้ครูหน่อยบังหลังหัวเทียนไหมเนี่ยนะฮะ นี่นะนี่คือสภาพหัวเทียนที่ถอดมาจากรถคันนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับจากที่ครูดูเนี่ยนะมันก็จะเหมือนว่าแหวนหรือประเก็นเนี่ยถูกขันมาไม่แน่น เพราะถ้าเกิดขันมาแน่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แหวนหรือประเก็นเนี่ยมันจะแบนอันนี้มันเหมือนถูกขันมาไม่แน่น ส่วนนี้คือสภาพหัวเทียนนะดำอย่างนี้นะ แล้วตอนถอดหัวเทียนออกมาลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของรถบอกว่าถ้าติดเครื่องได้นี่ดำปีเหมือนรถกระบะเลยใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราจะลองประกายไฟเดี๋ยวครูขออนุญาตปิดไฟโทรศัพท์ครูนะครับ แตะลงกาวเหมือนเดิมอ้าว เปิดสวิตช์แจ สตาร์ทเครื่อง พอนะครับอ้าว เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวครูขอดูประกายไฟนะครับ ไม่ผ่านโทรศัพท์นะแต่ท่านผู้ชมดูผ่านโทรศัพท์นะเดี๋ยวครูจะดูจากหัวของมันจริงๆอ่ะสตาร์ท โอเค นี่จากการที่ครูดูเนี่ยนะครับคือไฟมันโดดออกจากหัวเทียนแบบผิดปกติ ทีนี้เดี๋ยวครูจะไปพิสูจน์ต่อนะครับเดี๋ยวจะเอาหัวเทียนหัวเนี้ย ไปทดลองประกายไฟกับเครื่องล้างและทดสอบหัวเทียนที่ทางโรงเรียนมี นั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะฮะเอาหัวเทียนไปติดตั้ง กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็เอาหัวเทียนที่ถอดมาจากรถยามาฮ่าFINOออกมานะครับแล้วครูก็เอามาวางอยู่บนเครื่องล้างและทดสอบหัวเทียนนะครับเดี๋ยวครูจะกด ให้ท่านผู้ชมเห็นลักษณะประกายไฟนะครับ โอเคนะ อันนี้นะครับเครื่องล้างทดสอบหัวเทียนเนี่ยไฟเนี่ยมันจะแรงกว่าไฟที่อยู่ในระบบของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ประมาณ 2-3 เท่า เพราะนั้นบางครั้งท่านอาจจะบอกว่าเอามาลองกับเครื่องไฟก็ออกดีสวยงามเรียบร้อยแต่เวลาไปอยู่ในรถครูก็แจ้งแล้วว่าระบบไฟในรถเนี่ยมันน้อยกว่าตรงนี้นะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ชัดเจนนะ เดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขาทำความสะอาดหัวเทียนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอากลับไปติดตั้ง แล้วจะไปลองสตาร์ทดูใหม่ว่าติดหรือไม่ติด ทีนี้ตอนที่ ไปถอดหัวเทียนออกมาเนี่ยเห็นไหมเนื่องจากปลั๊กหัวเทียนเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยพอเวลาเราไปดึง หัวเทียนออกจากปลั๊กเนี่ยมันติดไอ้ตัวนี้ออกมาด้วย เนี่ยขั้วที่มันอยู่ตรงปลั๊กตรงที่นิ้วชี้ครูชี้อยู่เนี่ย คือยังไงคันนี้ก็ต้องเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนอยู่แล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ให้ ลูกศิษย์นะที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยไปล้างทำความสะอาดหัวเทียนยืนยันนะว่าครูไม่ได้ไปแอบเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ โดยให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปบอกว่า เราล้างทำความสะอาดหัวเทียนอย่างไร จากนั้นก็เอาหัวเทียนมาใส่นะคือครูเป็นคนใส่ขันเองกับมือ แล้วเราก็เจอปัญหาใช่ไหมไอ้ที่ปลั๊กหัวเทียนน่ะมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันหลุดครูก็ไม่เป็นไรเอานิ้วกดกดดันดันเข้าไปอย่างนี้ให้สุดก่อน เนี่ยนะเดี๋ยวจะให้เจ้าของรถเปิดสวิตช์แจบีบเบรกหน้าแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ ติดแล้วครับ ติดละ ทีนี้พอมันติดแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูต่อตามที่ลูกศิษย์เขาแจ้งมาว่า มันมีควันดำนะเดี๋ยวครูจะย้ายโทรศัพท์ไปทางด้านปลายท่อแล้วเดี๋ยวไปดูว่า มันดำยังไงนะครับเพราะครูก็ไม่เห็นนะเขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับอ้าว เดี๋ยวครูขออยู่ฝั่งนี้กันละกันเดินวนไปละอ่ะ ต้องเร่งไหมหรือว่าไม่ต้องเร่งมันก็ดำ
ต้องเร่งด้วยครับ
ต้องเร่งอ้าว
นะครับ ไม่รู้ว่าควันมันจะออกมา นั่นครับ
ฮะ
เนี่ยครับควันออกมาครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ยครับ
ครูยังมองไม่เห็นควันเลย ท่านผู้ชมมองเห็นควันไหมครับคือครูก็ยังมองไม่เห็นนะ
เนี่ยครับ
มันมีจางๆ
เนี่ยครับ
นะ
มองไม่เห็นถ้าอย่างนี้มองเห็นครับ นี่ดันต้องมาอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวครูขอตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะนะครับขยับลงมานิดนึงเดี๋ยวโทรศัพท์ล้ม
เห็นใช่ไหม
ผมก็ไม่เห็นควันนะ
ก็ไม่เห็นครับ
ณตอนนี้นะโดยถ้าสายตาครูนะคือครูมองไม่เห็นควันนะครับ ยังไม่เห็นควันดำอย่างที่เจ้าของแจ้งไว้ทีแรกว่ามันออกมาเป็นลูกๆอ่ะ สุพรรณก็เร่งไปเลยเอา จะเบิ้ลจะเร่งแค่ไหนเอาเลยเอา โอเคโอเค
ลูกนะ
นะถ้าตอนเร่งจะเห็นนะแต่ถ้าปกติไม่เห็น จะมีควันดำออกมาเป็นลูกๆนะครับก็เดี๋ยวสันนิษฐานก่อนว่า น่าจะเกิดจากอะไรครับไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศ หรืออาจจะเกิดจากอะไรครับไดอะแฟรมที่ลูกชักลูกเร่ง หรืออาจจะเกิดจากนะครับ อะไรนะเมื่อก่อนหน้าเนี่ยสุภาพสตรีขับใช่ไหมครับแล้วขับช้าเพราะฟังจากเสียงท่อเนี่ยเสียงท่อมันก็แปลกๆอยู่เพราะเป็นรถมือสอง อาจจะทำไมครับไปผ่าท่อตีกลวยฝังกลวยสูตรนั้นสูตรนี้มานะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้คือครูทำรถสตาร์ทติดได้แล้ว แล้วก็พอเขาเร่ง รอบสูงๆมีควันดำออกมาจริงแต่ถ้าเกิดว่า เร่งรอบไม่สูงหรือเดินเบาเนี่ยเราไม่เห็นควันนะครับ มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวครูจะ ถอด U-box แล้วเดี๋ยวจะไปถอดดูคาร์บูเรเตอร์ในเบื้องต้นก่อนนะครับนั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับ ลองถอดท่อ vacuum ดูนะครับท่อสูญญากาศว่า ก๊อกเนี่ยมันมีการรั่วไหมอย่างไร ทีเนี้ยนะฮะจากที่ครูเห็นเนี่ยอันเนี้ย ไม่ใช่ท่อ vacuum เดิมแล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย ได้มีการเอา cable tie หรือหนวดกุ้งเนี่ยรัดมา อันนี้คือครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือแค่บอกว่า ถ้าเราเคยทำรถที่มันเป็นรถมาตรฐานเดิมโรงงานเนี่ยแล้ววันหนึ่งพอรถไปถูกทำมาจากข้างนอกเนี่ย แล้วเราจะเห็นว่าไอ้ที่เขาทำมาใหม่มันไม่ถูกต้องมันผิดปกติครูก็อธิบายไปแค่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวบางท่านจะมาบอกว่าก็มันรถมือสองจะเอาอะไรกันมากมายแสดงไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูอธิบายนะครับว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ของเดิมนะมีนี่รัดมาครูก็แจ้งไปอ่ะ สุพรรณดึงออกเลย ดึงยากหน่อยระวัง cable tie บาดมือ
ขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะ ลองเอาปลายท่อวางไว้บนอุ้งมือมีน้ำมันไหลไหม ไม่มีนะโอเคแห้งๆก็ก๊อกไม่ได้เสียอะไรนะครับอ้าวโอเค
นี่อะไรเนี่ย
ส่วนตรงตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยที่ครูชี้อยู่เนี่ยนี่คือตัวเซ็นเซอร์ TPH นะเซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งหรือลิ้นปีกผีเสื้อ แล้วเนี่ยมันจะมาโยงกับหลอดไฟหลอดนี้อ่ะสุพรรณอ๋อมันเปิดไม่ได้เพราะว่าเราถอดแบบนี้นะฮะ มันจะมาโยงกับหลอดสัญลักษณ์รูปเครื่องอันนี้อยู่นะครับ ทีนี้หลังจากเปิดกล่อง mini U-box ออกไปเสร็จนะครับ ครูก็บอก ลูกศิษย์ครูว่าอันเนี้ยคาร์บูเรเตอร์ลูกเนี้ยก็ตามที่สุพรรณลูกศิษย์ครูเขาแจ้งมาว่า ได้มีการไปถอดล้างมีการให้เพื่อนช่วยเหลือมา อันเนี้ยคือครูสันนิษฐานว่าไอ้ฝั่งเนี้ยน่าจะใส่ผิด จริงๆไอ้เนี่ยมันน่าจะมาอยู่ฝั่งนี้นี่อยู่ฝั่งนี้แต่นี้เขาใส่มาอย่างนี้ โอเคนะเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาลองเปิดไดอะแฟรมมาดูก่อน น็อต2ตัวหัวเยินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ลูกศิษย์คลายนะครับเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งนะครับมีโอนะครับ นะไฟหน้าไฟท้ายไปทัวร์หมดแล้วครับ
ยังเคลียร์ไปเลยนะ
เคลียร์ไปเลยครับ เอาตูดไขควงเคาะป๊อกป๊อกเบาๆครับ เคาะแบบเฉียงๆหน่อยครับเอียงๆโอเค เบาๆ อันนี้ก็สอนสันนิษฐานนะครับติดกาวมาหรือเปล่าโอเคเอาสปริงร่วง ไม่ว่ากันนะครับนักศึกษาเขาเป็นมือใหม่นะครับก็จะมีสปริงนะครับสปริงโอเค เสร็จแล้วก็จะเจอแผ่นไดอะแฟมทีนี้นะครับอันเนี้ยเขาก็ใส่มาถูกต้องตรงตามตำแหน่งนะฮะอันนี้ถูกต้อง แต่สิ่งที่ครูยังไม่รู้นะครับก็คือไดอะแฟมเนี่ยเป็นแท้หรือเป็นเทียมลูกชักกับเข็มเร่งสึกมากสึกน้อย เดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาลองดึงไดอะแฟมขึ้นมาอ้าวดึง ค่อยๆดึงครับเลาะตรงนั้นน่ะตรงติ่งนั่นน่ะ แล้วก็ค่อยๆลูดไป นะไดอะแฟมของแท้นะครับยางมันจะบางๆอ่อนนุ่มนะครับของเทียมมันจะหนาๆตอนนี้ลูกศิษย์ก็เอาอะไรนะครับไดอะแฟมกับลูกชักลูกเร่งขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้คือครูดูแล้วก็ยังอยู่ในสภาพปกตินะ ยังไม่เห็นร่องรอยฉีกขาดอะไรชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีอยู่ในระดับหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือสายโช้ค อันนี้ลูกโช้คก็ยังสามารถดึงทำงานได้เด้ง ไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยจากการที่ครูลองเอานิ้วไปสัมผัสดูเนี่ยนะน็อตหัวเยินหมดเรียบร้อยนะครับ นั้นเดี๋ยวครูจะขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับให้นักศึกษาเนี่ยถอดคาร์บูเรเตอร์ แล้วเดี๋ยวจะให้เขาถอดดูไส้กรองอากาศด้วยว่าไส้กรองอากาศสภาพเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอดใจรอสักครู่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวสำหรับคัน Yamaha FINO นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะตอนนี้ลูกศิษย์เขากำลังรื้อคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ถอดไส้กรองอากาศมาเช็คเดี๋ยวพอถอดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคาร์บูเรเตอร์หรืออะไรมันมีปัญหาอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูมาทำ EP 2 ให้ ครูขอหยุดวิดีโอไว้เท่านี้เพื่อจะไปที่ Yamaha Mio นะครับ ก็ขอขอบคุณท่าน
มาช่วยกันมาช่วยกัน
ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว